สวัสดีครับทุกคนคุณหลวงนิสสันนะครับ วันนี้อยู่บนรถจะไปไหน วันนี้จะไปส่งรถที่ขอนแก่นครับ ก็นำส่งนาวาร่า Double Cab นะครับ ที่จัดโปรโมชั่นเดือนที่ผ่านมานะครับ ส่วนลด170,000นะครับ ลูกค้าอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัด ขอนแก่นครับ ก็เป็นฟาร์มเมลอนครับ ถือโอกาสได้ขับรถเล่นไปด้วยนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเติมน้ำมันมาครับประมาณ 2,000 นะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้ขับไปขอนแก่นแล้วอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักกี่กิโลลิตรนะครับเวลาวิ่งทางไกล ก็วันนี้เดินทางไปด้วยกันครับ ไม่แน่ใจว่าจะถึงกี่โมงออกจากตอนนี้อยู่ประมาณ 8 โมงนะครับ อยู่แถวๆสระบุรีแล้วก็ไปเรื่อยๆครับว่าจะวิ่งทางเส้นชัยภูมิครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแวะหาข้าวเที่ยงกินที่ชัยภูมิก่อน แล้วก็ค่อยเข้าขอนแก่นหาลูกค้าครับ แวะซื้อของฝากให้ลูกค้าสักนิดนึงกับเค้กบ้านสวนนะครับ แล้วก็เดินทางกันต่อเลย วิ่งถึงสระบุรีนะครับเนี่ยหน้าจอกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 17 กว่ากิโลลิตรแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างประหยัดเลยนะครับเนี่ยจะถึงแถวโรงปูนแล้ว มุ่งหน้ากันต่อยาวๆกับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่เส้นนครราชสีมานะครับ แล้วก็ค่อยจะยาวไปต่อที่ชัยภูมินะครับ มีการใช้ cruise control ในการวิ่งพอสมควรเลยในเส้นนี้ ตอนนี้นะครับขับมาได้ประมาณ 200 กว่าโลและอยู่แถวกำลังจะเข้าชัยภูมิเดี๋ยวว่าจะแวะกินข้าวที่ชัยภูมินะครับ ก็อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับ ตอนนี้หน้าจอแสดงผลอยู่ที่ประมาณ 16.9 17 กิโลลิตรนะครับ ก็ใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณช่วง 80-100 อยู่มานะครับ ก็มี Cruise Control ก็ใช้ Cruise Control มานะครับ ก็ถือว่าคันนี้ทำอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันได้ค่อนข้างจะประหยัดพอสมควรเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นอะไรมียังไงก็เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เครื่องมันเป็นเครื่อง 2.3 190 แรงม้าเทอร์โบคู่นะครับ อัตราเร่งจังหวะจะเร่งแซงอย่างเงี้ยเหยียบปุ๊บก็ มาทันทีเลยนะครับพละกำลังไม่ต้องรอรอบไม่ต้องรอเทอร์โบเลยหมายถึงว่าไม่ต้องรอรอบเทอร์โบเพราะเป็นเทอร์โบคู่เนี่ยมันก็สามารถให้อัตราตอบสนองตั้งแต่รอบต่ำๆได้เลยอยู่แล้วนะครับ มีกล้องรอบทิศทาง 4 ตัวนะครับ ก็หน้าหลังซ้ายขวาคอยช่วย มีในส่วนของตัว Cruise Control หน้าจอสีแบบนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งมาครบคันเลยทีเดียว เดี๋ยวพาแวะไปดูกันดีกว่าว่าหาอะไรกินที่ชัยภูมิด้วยนะครับ เกือบถึงจุดหมายแล้วนะครับ ก็ยังไม่ถึงหรอก100 กว่าโล ถึงตอนนี้จะเที่ยงแล้วเลยแวะหาข้าวกินตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็แวะที่ชัยภูมิอยากกินต้มเส้น แล้วก็ เห็นร้านนี้นะครับ ก็เลยมาเดี๋ยวพาไปกินกัน ถึง เมนูต้มเส้นนะครับก็เห็นในโซเชียลมานานแล้วอ่ะก็ดูหน้าตาน่ากินเลยถือโอกาสได้มาทางอีสานแล้วก็ถือโอกาสลองสักหน่อยหนึ่งนะครับไปไปมาก็ถูกใจที่กรุงเทพที่ไหนมีขายนะครับใครรู้บอกกันบ้างนะครับจะได้ตามไปกินไม่งั้นต้องหัดทำกินเองนะครับเนี่ย ออกจากตัวเมืองชัยภูมินะครับก็เจอฝนตลอดทางเลยจนถึงขอนแก่นนะครับแล้วก็มาถึงหนองเรือขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับที่โยชิฟาร์มเมลอนนะครับถึงจะมอมแมมนิดหน่อยนะครับแต่ก็ยังหล่อเหมือนเดิมลูกค้าเห็นรถแล้วก็ชอบใจนะครับถูกใจมากๆเลยกับแคมเปญโปรโมชั่นนะครับคันนี้ส่วนลด170,000ที่จัดให้นะครับในเดือนสิงหาที่ผ่านมาก็ขอให้ลูกค้าเฮงรวยๆนะครับมีรถใหม่สมาชิกใหม่ก็ช่วยขนเงินขนทองนะครับมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ